กับช่องทัพพูชาแนลนะฮะ นะครับ นะฮะ หลังจากที่ไปหลงนะครับ ที่บ้านสุขสำราญนะฮะ ใช่ไหม เห็นไหม
บ้านสุขสำราญ
นะครับ ไปวกไปวนมานะครับ นะฮะ
สงสัยเข้าเส้นนั้น
เข้าเส้นแรก
เออ เส้นแรกมันจะเข้าไปในโรงเรียนแล้วก็ไปโน่นเลย
อ่าฮะ ใช่นะครับ เอ้า เอ้า ทำไมมันไม่เหมือนอย่างที่ผมเคยมา
<laughs>
เอ้า หาไม่เจอ เอ้า คือ
มันเลี้ยวไวไง
นะฮะ
ถ้าเลี้ยวช้ากว่านี้มันจะเข้าตรงเส้นนี้เลย
นะครับ ใช่ ก็วกไปวนมา เอ้า ทำไมออกไปจากบ้านแล้ว เอาอีกหมู่บ้านหนึ่งไม่ใช่
แสดงว่ามาทางถนนใหญ่
ครับ
เออ มันจะเลี้ยวขวา มันจะเลี้ยวขวา
ผมเลี้ยวเข้าขวาเลย
เออ เลี้ยวขวาเข้าถนนใหญ่
ครับ
ตรงข้างๆ มันจะเป็นโรงเรียน
นะฮะ
โรงเรียนอะไรอ่ะ ที่
ก็ พออะไรนะ
นั่นน่ะ
พออะไรนะ
เออ ศูนย์เด็ก ศูนย์ออทิสติกอ่ะที่โรงเรียนไอส่งเสริมอะไรของ
อ่าฮะ ครับ ก็วิ่ง เอา หาไม่เจอ มุมซ้ายก็ออกไปเถียงนาไปอะไร
มาถึงแล้วก็เลี้ยวเข้ามา เลี้ยวเข้ามา จะเข้า ถ้าเลี้ยวซอยแรก ถ้าอีกซอยหนึ่งมันจะเข้าตรงโซนโน้น
ผมไปโผล่อยู่ที่สามแยกแล้วมันซ้ายแล้ว ศูนย์พัฒนา
เออ
บ้านดอนเนี่ยนะ ก็ตรงมาอีกใช่ไหม เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรง
เด็กนั่นน่ะ
แต่ว่าผมไม่แน่ ผมก็เลี้ยวกลับไม่แน่ใจ ผมก็เลี้ยวกลับเข้ามา
เลี้ยวกลับอีกอะ
เลี้ยวกลับเข้ามา มันใช่ไหม มันถ้าไปไกลอย่างเนี้ย ผมไปไกลอย่างเนี้ย มันก็จะไม่ถูกใช่ไหม ผมก็ต้องเลี้ยวกลับเข้ามา ก็วกไปวนมา ก็ถามพี่คนนั้นเนาะ เอฟซีก็ เออ ถามไม่ถามไป
เออ รู้อยู่คนที่ถามน่ะ
ครับ
รู้อยู่ แต่ถ้าบอกชื่อ เดี๋ยวเขาบอกไป แต่ไม่รู้จักชื่อ เขียนไปในไลน์ก็ไม่
ครับ อ่าน ก็มองๆ ก็ถามพี่ผู้ชายเนาะ ก็ว่าตรงไปเลี้ยวศูนย์พัฒนา
เออ
เอ๊ะ เอ๊ะ จนมาเจอสาวสวยคนหนึ่งนะฮะ ว่า เออ ขออนุญาตถามนะ เอาไปทางไหน ก็บอกว่า เออ ไปทาง ตรงไปทางนี้ แล้วก็เลี้ยวตรงไปข้ามสะพานก็เป็นบ้านดอน
เนี่ยก็มาในหมู่บ้านนะ ก็เขียนไปแล้ว เออ ถ้าตรงมาทางเส้นนี้ ตรงมาทางเส้นนี้ มันจะเห็น
ครับ
หน้าวัด
ครับผม
หน้าวัดก็เลี้ยวขวามาเลย
จะเส้นนี้
ตรงมาเลย
อ่าฮะ
ตรงที่จอดถามอยู่น่ะ บ้านหลาน
อ๋อ
<laughs> หลานมันก็อยู่ตรงนั้น
เห็นเหรอ
ที่จอดถามอยู่ตรงนี้
ตอนแรกใช่ไหม
ฮะ
ครั้งแรก ครั้งที่สอง
ตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็รู้จักเขาอยู่ เพราะว่าทางนั้นแต่เส้นมันไปออกไปทางโซนนอก
อ๋อ
มันจะตีออกไปนู่นคำปะหลายนู่นเส้น
แสดงว่าที่ผมถามจอดถามทุกครั้ง แม่บ้านเห็นตลอด
เห็นตลอด
ว่าคนนั้นชื่ออะไรคนนั้นนะ
เออ เห็นตลอด แล้วก็วิ่งมาทางนี้ก็เลยมองทางว่า มันจะเข้าทางเส้นไหนก็จะเขียนมาตลอด
อ่าฮะ
เอาเลี้ยวซ้าย เอ้า มันไม่ ถ้าเข้าในโรงเรียนมันไม่เข้าแล้ว
อือฮึ ใช่
กว่าจะเข้าบ้านหลังนี้ ถ้าตรงมามันจะเข้าบ้านหลังนี้เลยนะ
พี่ต่อนะครับ มาลุ้นพี่ต่อกันตอนนี้ เห็นไหม
ไม่ใช่ คงยังมาไม่ถึง
นะครับ ตอนนี้เหลือพี่ต่ออย่างเดียวนะครับ
พี่ต่ออย่างเดียว ก็เนี่ยแหละ มาตรงมาทางนี้ ถ้าจะมาวันหลังนะ ถ้ามาก็เส้นเนี่ย เส้นบ้านนาโปเข้า เข้าเลียบถนน เข้าเลียบไอ้เส้นในเลยอ่ะ
ครับ
เส้นริมโขงอ่ะ เออ เส้นริมโขงมันจะได้ไม่นั่นอ่ะ พอมาถึงบ้านบางไทรน้อย
ครับ
ถึงบ้านบางไทรน้อย มันจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย มันจะมีป้ายบ้านผักขายาก็ตรงมาเลย
นี่นะครับ
ป้อมตำรวจอ่ะ
ผมจำได้อยู่นะ มาทางนี้ก็ตรงไปอีก
ถ้ามาทางนี้ ถ้ามาทางนี้โอ้
ถนนใหญ่
ไปนู่น มันไปยูเทิร์น
นะฮะ
ใช่ไหม ไปยูเทิร์นใช่ไหม
แต่
ไปยูเทิร์นบ้านหนองแอกแล้วก็เลี้ยว
อ่าฮะ
แต่ไม่ได้ยูเทิร์นใช่ไหม
ไม่ได้ยูเทิร์น
ถ้าไม่ได้ยูเทิร์นสงสัยเข้าเส้นโน่น เส้นบ้าน
ผมเข้ามาบ้านดอน เข้ามาเนี่ย ตรง ตรงไป แล้วผมเห็นซอยที่มันเอามาก่อน แล้วก็เข้ามาเลย
เออ ถ้าเข้าถนนใหญ่เนาะ แต่มาทางนี้หรือเปล่า มาทางท่า ทางเลียบแม่น้ำโขงหรือเปล่า
เออ ใช่ ผมมาทาง ใช่ ทางเลียบแม่น้ำโขง ผมมา
อ๋อ ถ้ามาเลียบแม่น้ำโขง มันเลี้ยว เลี้ยวแต่ว่าไม่ได้เลี้ยวตรงนี้
ฮะฮะ
มันไปโน่นน่ะ ไปเลี้ยวเข้าทางเส้นโรงเรียน
นะฮะ
เออ ถ้ามาทางนี้ ถ้าทางนี้ก็เข้าทางโรงเรียน
ครับ ผมมาทางเดียวนะ เลียบแม่น้ำโขง ผมจำได้อย่างเดียว
ถ้าเข้าทางโน้นก็มาทางนี้ มันจะไปยูเทิร์นทางโน้นนะ อ๋อ ถ้ามาถนนใหญ่มันจะไปยูเทิร์น
ครับ
บ้านหนองแอก
ครับ โอเค
แล้วแต่ต่อมาเส้นนี้มันก็ตรงมาเรื่อยๆ
ครับ
มันมาเรื่อยๆ
ตอนนี้พี่ต่อกำลังจับ GPS มาอยู่นะครับ
มันจะ นี่ไง ไม่ใช่ มันจะเข้าศาลา มันจะเห็นศาลาอยู่ข้างทาง อ่าฮะ ต่อ เห็นศาลาอยู่ข้างทางถ้ามาทางนี้นะ
ครับ
มันจะมองเห็นศาลาข้างทางน่ะ
ครับผม
ได้เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
อ่าฮะ
ศูนย์พัฒนาเด็กนั่นแหละ
ศูนย์พัฒนาตรงนู้น
เออ นั่นน่ะ ก็จะเห็น แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา ซ้ายเข้ามาตรงมาเรื่อยๆ อย่าพึ่งเลี้ยว เห็นป้ายก่อน
เห็น
ป้ายมันจะบอกบ้านดอนขามป้อม
บ้านดอนขามป้อม
เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย ถ้ามาเส้นนี้นะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
ครับผม
แล้วก็เข้ามาข้างในนะ เข้ามาข้างในนี้มันจะ เข้ามาข้างในมันจะเห็นเนี่ยแหละ คุ้นๆ อยู่หรอก
ครับผม
ร้านค้า สองข้างทาง แล้วเลี้ยวขวาเข้ามา มันจะมองเห็นชัดเลยต้นตาล
ครับ
คนเขามาส่งพัสดุ มาส่งของเหมือนกัน เขาจะรู้
อ๋อ
เขารู้เส้นทางพวกนี้ เขาจะเห็นเนี่ย เตะตาอยู่ผ้าสแลมหน้าบ้าน
ครับ
ต้นตาลเดี่ยว นั่นแหละ
ครับ เรามารอลุ้นพี่ต่อกันว่าถึงไหนแล้วนะฮะ FC นะครับ พี่ต่อกำลังเงียบอยู่นะฮะ เงียบนะครับ
ก็คงจะวิ่งมาอยู่ เดี๋ยวก็ต้อง โอ้ย มี FC เยอะอีกแล้ว มี FC อีกแล้ว
นี่นะครับอ๋อ
เนาะ
ต้องขอขอบคุณ FC นะครับ ทุกคนนะครับที่เป็นห่วงนะครับ และ
คุณอามา
อะไรอีก ทุกคนทุกท่านนะครับ FC
บ้านเราหอม ต่อเพื่อนยูทูบ ใช่ไหมล่ะ เลี้ยวแล้วเห็นต่อ เอ้ย ต่อไม่เห็นไหม มันไม่หลง มาถึงแล้วนะคะ ใช่ พี่สี
พี่ต่อมาถึงแล้วนะครับ
ฮะ
มีคนนำทางมา
ใครนำทาง
ใครนำทาง
ไอ้เจ้ากินเหรอ มันไปเห็นอยู่หน้าปากซอยนะสิ
ไม่ใช่
ใคร
ไปตั้งที่อนามัยบ้านดอนไง สถานีอนามัยบ้านดอน
อ๋อ
เขากำลังเล่นตะกร้อกันอยู่ตรงนั้น ก็เลยถามเขา
อ๋อ เด็กนะ
เข้ามาข้างในพี่ มันมืด
เด็ก
ถามว่าไง เขาถามว่าไง
บอกว่าบ้านตาหอมอยู่ไหน เขาไม่รู้หรอกบ้านตาหอม บอกว่าอะไรวะ ที่แกเป็นดีเจเจ้าเก่าอะนะ เขาก็เลยโอ้ รู้ รู้ รู้
เออ
เขาก็เลยนำมา เขาเลยนำทางมา
ครับผม
ก็ยูทูบนะ บ้านมีบ้านหลังเดียวแหละ
พี่ต่อก็มาถึงแล้วนะฮะ
ต่อมาถึงแล้วนะ
เมื่อนึง
วันนี้ไม่ได้เอานมเปรี้ยวมา ไม่ได้กินนะ ไม่ได้กิน
นมเปรี้ยวอ่ะ นอนอยู่บ้านพี่ชาย
อ๋อ เออ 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 เอาอันนี้โน่นลง ลง อ่ะ แล้วก็
แมงตะพูก็หลงนะ
หลง ผมหลงนะ
ตะปูเอาของมาไว้ข้างในนะลูกนะ หรือว่าเอารถน่ะเลื่อน เอาวางไปจอดข้างในนี้เลย
ครับผม เอารถเลื่อนมาจอด
เออ เข้ามาเลย
นะครับ
ไปไหนเข้ามา
นี่นะครับ พี่ต่อมาถึงแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย
พี่ไม่หลงเหมือนทางตะปู พี่ตั้ง GPS มาเลย
เหรอ
อนามัยบ้านดอนเลย วิ่งมาเรื่อย
ตั้ง GPS เนาะ
เออ
ผมเอาความจำล้วนๆ แต่ว่าจำพลาด
เอาความจำล้วนๆแต่ว่าไม่รู้ไปเลี้ยวกี่เลี้ยว
ใช่ ใช่ มันจำพลาดช่วงพลิกนะครับ ช่วงเลี้ยวเข้ามาเนี่ยนะ
เออ
นะครับ ไม่ได้ตั้ง GPS เลยนะฮะ FC ขอบคุณครับผม